บนโลกของเรามีบางสถานที่ที่ธรรมชาติไม่ได้สร้างมาเพื่อให้มนุษย์อยู่ แต่ก็มีคนบางกลุ่มที่เลือกที่จะอยู่ที่นั่น บนยอดขั้วเหนือของโลก ท่ามกลางหิมะที่ไม่เคยละลาย และความเงียบที่แทบจะได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง นี่คือ Alert หมู่บ้านที่อยู่เหนือสุดของโลก จุดสิ้นสุดของแผ่นดินมนุษย์ก่อนเข้าสู่ขั้วโลกเหนือ สถานที่ที่อุณหภูมิติดลบตลอดทั้งปี และที่ซึ่งคำว่าอบอุ่น อาจไม่ใช่อากาศ แต่เป็นหัวใจของผู้คน Alert ตั้งอยู่บนเกาะเอลสเมียร์ไอแลนด์ทางตอนเหนือสุดของประเทศแคนาดา ห่างจากขั้วโลกเหนือเพียง แปดร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร ถือเป็นชุมชนที่มีผู้คนอาศัยอยู่ถาวรเหนือที่สุดในโลก ที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของเขตนูนาวัต ดินแดนที่กว้างใหญ่แต่แทบไม่มีผู้คน เต็มไปด้วยธารน้ำแข็งและลมหนาวที่พัดแรงเกือบตลอดเวลา ในฤดูหนาว อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ลบสี่สิบองศาเซลเซียส และสามารถลดต่ำได้ถึงลบห้าสิบองศาในบางวัน ในฤดูร้อน พระอาทิตย์ไม่เคยตกเลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถึงแม้จะเรียกว่าฤดูร้อน อุณหภูมิก็ยังคงหนาวจนหิมะไม่ละลาย สถานที่แห่งนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากชุมชนธรรมดา แต่เริ่มจากภารกิจแห่งการสังเกตการณ์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รัฐบาลแคนาดาได้ก่อตั้งสถานีตรวจอากาศ Alert Weather Station เพื่อเก็บข้อมูลอุณหภูมิ ความดัน และทิศทางลม ต่อมาในช่วงสงครามเย็น ที่นี่ถูกพัฒนาเป็นฐานตรวจจับสัญญาณวิทยุและเฝ้าระวังทางทหาร รู้จักกันในชื่อ ซี เอฟ บี Alert Canadian Forces Station Alert ในเวลาต่อมา นักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกเริ่มเดินทางมาศึกษาภูมิอากาศ การเปลี่ยนแปลงของชั้นบรรยากาศ และพลังงานจากขั้วโลก จึงทำให้ Alert ค่อยๆ กลายเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีคนอยู่จริงตลอดปี Alert มีประชากรเพียงประมาณ หกสิบ คน ส่วนใหญ่เป็นทหาร นักอุตุนิยมวิทยา และนักวิทยาศาสตร์ ที่มาทำงานประจำในสถานีตรวจสภาพอากาศและฐานทัพเล็กๆ ไม่มีโรงเรียน ไม่มีร้านอาหาร ไม่มีห้างสรรพสินค้า ทุกสิ่งที่นี่ต้องนำเข้าทางเครื่องบินเท่านั้น ในบางช่วงของปี เครื่องบินยังไม่สามารถลงจอดได้ เพราะลมแรงจนแผ่นน้ำแข็งแยกตัว ทำให้ผู้คนต้องเตรียมอาหารและเชื้อเพลิงไว้ล่วงหน้าเป็นเดือน ที่นี่ไม่มีต้นไม้ ไม่มีสีเขียวของใบไม้ มีเพียงสีขาวของหิมะ และเงาของภูเขาน้ำแข็งที่โผล่ขึ้นกลางทะเล หลายคนบอกว่าที่นี่คือสถานที่ที่เงียบที่สุดในโลก เงียบจนคุณสามารถได้ยินเสียงหิมะตก หรือแม้แต่เสียงหัวใจของตัวเองเต้นเบาๆใต้เสื้อหนา พลังงานใน Alert ส่วนใหญ่ผลิตจากเครื่องปั่นไฟดีเซลและระบบพลังงานลม ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา รัฐบาลแคนาดาเริ่มนำกังหันลมขนาดเล็กมาทดลองใช้ เพื่อลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งต้องขนส่งจากพื้นที่ห่างไกล แม้กำลังผลิตไฟฟ้าที่นี่จะเพียงพอแค่ใช้ภายในฐาน แต่ข้อมูลพลังงานและผลการทดสอบระบบนี้ได้กลายเป็นต้นแบบให้กับหลายโครงการในเขตอาร์กติกทั่วโลก ถือเป็นการสร้างคุณค่าจากการอยู่รอดในที่ที่ซึ่งแทบไม่มีสิ่งใดอยู่ได้ ในที่ที่อุณหภูมิติดลบเกือบ สี่สิบ องศา อาหารทุกจานไม่ใช่แค่เพื่อความอิ่ม แต่คือความอบอุ่นของชีวิต ที่ Alert ไม่มีตลาด ไม่มีสวน ทุกอย่างต้องขนส่งมาทางอากาศเดือนละไม่กี่ครั้ง อาหารจึงเป็นเสมือนของขวัญจากโลกภายนอก ไม่ว่าจะเป็นพาสต้าอบชีสร้อนๆ ซุปถั่วหอมๆ หรือกาแฟดำที่ถืออยู่ในมือกลางพายุหิมะ บางคืน เจ้าหน้าที่จะรวมตัวกันในโรงอาหารเล็กๆ อบคุกกี้ ดื่มโกโก้ หัวเราะเบาๆ เสียงลมยังคำรามอยู่ข้างนอก แต่ในห้องเล็กๆแห่งนั้น มันคือหัวใจของขั้วโลกเหนือ เพราะสุดท้ายแล้ว ในความหนาวเหน็บที่สุดของโลก สิ่งที่ทำให้มนุษย์ยังยิ้มได้ ไม่ใช่แค่ไฟฟ้าหรือเครื่องทำความร้อน แต่มันคืออาหารจานหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเรายังมีชีวิตอยู่จริง รอบๆหมู่บ้านไม่มีต้นไม้เลยแม้แต่ต้นเดียว มีเพียงตะไคร่น้ำและพืชเล็กๆ ที่สามารถทนต่ออุณหภูมิติดลบ สัตว์ที่พบเห็นได้บ่อยก็คือหมาป่าอาร์กติก หมีกริซลี่ขาว และสุนัขจิ้งจอกขั้วโลก อากาศใน Alert รุนแรงและไม่แน่นอน พายุหิมะสามารถก่อตัวได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง สายลมที่นี่เคยพัดแรงถึงกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ จะไม่มีแสงอาทิตย์เลย ทั้งหมู่บ้านจะจมอยู่ในความมืด เรียกว่า Polar Night ผู้คนที่นี่ต้องพึ่งแสงไฟจากหลอดไฟและหัวใจของกันและกัน แต่เมื่อฤดูร้อนมาเยือน พระอาทิตย์กลับไม่ตกดินเลยตลอดหลายเดือน เรียกว่า Midnight Sun โลกที่มืดมิดกลับกลายเป็นโลกที่สว่างจนแสบตา ที่นี่สอนให้เรารู้ว่าไม่มีความมืดใดอยู่ตลอดไป และไม่มีแสงใดที่จะไม่สิ้นสุด หัวใจของ Alert คือฐานทัพ ซี เอฟ บี Alert และสถานีตรวจอากาศแห่งชาติของแคนาดา นักวิทยาศาสตร์ที่นี่มีหน้าที่ตรวจวัดอุณหภูมิลม ความชื้น และระดับโอโซน ข้อมูลที่ได้จะถูกส่งไปทั่วโลก เพื่อใช้คำนวณสภาพอากาศในอนาคต แม้สภาพอากาศจะโหดร้าย แต่ภายในฐานทัพมีทุกอย่างที่จำเป็น ทั้งห้องครัว ห้องพัก ห้องสมุดขนาดเล็ก และห้องออกกำลังกาย ผู้คนผลัดเปลี่ยนกันมาประจำการประมาณหกเดือน และเมื่อถึงเวลานั้นทุกคนต่างนับวันรอเครื่องบินลำถัดไปที่จะพาพวกเขากลับบ้าน แต่ระหว่างอยู่ที่นี่พวกเขาคือครอบครัวเดียวกันในที่ที่ไม่มีใคร เราเรียนรู้ที่จะเป็นทุกอย่างให้กัน เป็นเพื่อน เป็นคนฟัง คนทำอาหาร คนซ่อมไฟ คนดูแลใจของกันและกัน หลายคนอาจสงสัย ทำไมยังมีคนอยากอยู่ในที่หนาวเยือกขนาดนี้ คำตอบอาจไม่ใช่แค่เรื่องหน้าที่ แต่เป็นเรื่องของการค้นหาความหมายของชีวิต ที่นี่ไม่มีเสียงรถ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีแสงไฟเมือง มีเพียงความเงียบที่บังคับให้คุณได้ยินเสียงของตัวเอง นักวิทยาศาสตร์บางคนบอกว่าเขาเลือกอยู่ที่นี่ เพราะมันทำให้เขารู้สึกเล็กลง และเข้าใจโลกนี้ยิ่งใหญ่เกินกว่ามนุษย์จะควบคุมได้ เมื่อคุณอยู่ในที่ที่เงียบที่สุดในโลก คุณจะได้ยินคำตอบที่ชัดที่สุดในใจตัวเอง ความสุขของผู้คนที่นี่คือการได้เห็นแสงแรกของดวงอาทิตย์หลังผ่านความมืดนานหลายเดือน ทุกคนจะออกมายืนรับแสงด้วยรอยยิ้ม น้ำตาคลอ ราวกับได้เจอเพื่อนเก่าที่หายไปนาน ส่วนความทุกข์คือความคิดถึงบ้าน ความโดดเดี่ยว และความเงียบที่บางครั้งก็หนักเกินรับไหว แต่พวกเขาก็ยังอยู่ เพราะรู้ว่างานของพวกเขาช่วยโลกทั้งใบให้เข้าใจธรรมชาติมากขึ้น ช่วยพยากรณ์อากาศ ช่วยคาดการณ์พายุ ช่วยเตือนภัยให้ผู้คนที่อยู่ใต้เส้นศูนย์สูตรได้ปลอดภัย พวกเขาอยู่บนสุดของโลกเพื่อให้โลกใบนี้ได้อยู่รอดได้อีกนานกว่านั้น เมื่อมองจากภาพถ่ายดาวเทียม Alert คือจุดเล็กๆบนผืนขาวที่แทบมองไม่เห็น แต่ในความเล็กนั้นมีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์ เรื่องของความกล้า ความอดทน และความเชื่อในคุณค่าของการเฝ้ามองโลก เพราะข้อมูลที่ได้รับจากสถานีแห่งนี้ ช่วยให้โลกเข้าใจสภาพภูมิอากาศของขั้วโลกเหนือ ซึ่งส่งผลต่อทั้งพายุหิมะ ลม และแม้แต่สภาพอากาศในประเทศเขตร้อน ในโลกที่ผู้คนแสวงหาความสะดวกสบาย ยังมีสถานที่หนึ่งที่ผู้คนยอมทนหนาวเพื่อรักษาข้อมูลของโลกทั้งใบไว้ หมู่บ้านเล็กๆที่อยู่เหนือสุดของโลกนี้ อาจไม่มีความเจริญ ไม่มีเสียงดนตรี หรือแสงไฟจากเมืองใหญ่ แต่กลับมีแสงแห่งความเข้าใจที่ส่องในใจของผู้คนที่นี่ ธรรมชาติสอนให้เรารู้ว่า แม้ในความหนาวเหน็บสุดขั้ว ความอบอุ่นเล็กๆ ก็ยังคงมีค่า และบางครั้งการอยู่ไกลสุดขอบโลกก็อาจพาเราเข้าใกล้ความจริงของชีวิตมากกว่าที่เคย และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ Alert ไม่ได้เป็นเพียงหมู่บ้านที่อยู่เหนือสุดของโลก แต่เป็นหมู่บ้านที่อยู่เหนือสุดของหัวใจมนุษย์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หากหัวใจยังอบอุ่น ที่นั่นก็เป็นบ้านได้เสมอ หากคุณชอบเรื่องราวแปลกๆ ธรรมชาติสุดขั้ว และวิถีชีวิตที่น่าเรียนรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง ปริศนาแห่งธรรมชาติไว้เลยครับ เรามีคลิปใหม่อัปเดตทุกสัปดาห์ เพื่อที่เราจะได้ออกไปค้นหาเรื่องราวจากทั่วทุกมุมโลกที่ทั้งงดงาม และมีความหมายไปพร้อมๆกันครับ